สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูมุกก็จะมาพูดเกี่ยวกับการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม ก่อนอื่นค่ะ เด็กๆต้องเตรียมใบงานที่ครูมุกแจก ไปก่อนนะคะ อ้าวเรามาดูกันเลยค่ะที่ข้อที่หนึ่งเลย สำหรับใบงานนี้นะคะ เป็นใบงานที่ให้พวกเรานั้นเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมค่ะ การที่เราจะเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมได้ ครูมุกเคยอธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าเศษส่วนนั้นจะต้องมีตัวส่วนเป็น สิบ เป็น หนึ่งร้อย และเป็น หนึ่งพัน แล้วถ้าเศษส่วนใดที่ไม่มีตัวส่วนเป็น สิบ เป็น หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน วิธีการก็คือเราก็จะต้องทำให้ตัวส่วนของเศษส่วนนั้น เป็น สิบ เป็น หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน เหมือนเดิมค่ะ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง เศษสามส่วนสอง เศษสามส่วนสองมีตัวส่วนเป็น สอง ค่ะ เราจึงจะต้องทำสองนี้ให้มีตัวส่วนเป็น สิบ หรือ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ก็ได้ แต่สองสามารถทำให้เป็น สิบ ได้ ดังนั้นเราก็จะต้องทำ เศษส่วนตัวนี้ ให้มีตัวส่วนเป็น สิบ โดยการคูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย ห้า นั่นเอง แต่เมื่อตัวส่วนคูณ ห้า ตัวเศษก็ต้องคูณ ห้า เหมือนกันนะคะ เราจะต้องคูณ ด้วยตัวเดียวกันทั้งเศษและส่วน เศษส่วนนั้นจึงจะมีค่าเท่าเดิม จากนั้นค่ะ เราก็จะได้ว่า สามคูณห้า เท่ากับ สิบห้า สองคูณห้า เป็น สิบ ค่ะ ได้แล้วมีตัวส่วนเป็น สิบ จากนั้นค่ะ เราก็นำตัวเศษ ด้านบนนะคะ เอาลงมาเขียนเลย สิบห้า มีตัวส่วนเป็น สิบ แสดงว่าเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง เราก็ใส่จุดเลยค่ะ ได้คำตอบคือ หนึ่งจุดห้า ค่ะ เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนั่นเองค่ะ สำหรับข้อที่สอง ข้อที่สาม และข้อที่สี่ ก็เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ครูมุกจะไปที่ข้อ หก เลย ข้อที่หกนี้นะคะ พบว่า สิบสอง ไม่สามารถทำให้เป็น สิบ ก็ไม่ได้ ทำให้เป็น หนึ่งร้อย ก็ไม่ได้ ทำให้เป็น หนึ่งพัน ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการคืออย่างไร เราก็มาดูว่า สี่สิบห้า ที่เป็นตัวเศษนี้ กับ สิบสอง ที่เป็นตัวส่วนนี้ สามารถตัดทอนกันได้หรือไม่นะคะ ถ้าสามารถตัดทอนได้ให้เราตัดทอน เพราะอะไร เพราะว่าหากเราตัดทอนแล้ว มันก็อาจจะทำให้ตัวส่วนนั้น สามารถทำให้เป็น สิบ หรือ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ได้ค่ะ ดังนั้นครูมุกจะใช้เลข สาม นะคะ มาตัดทอนทั้งเศษและส่วน จะได้ว่า สามคูณ สิบห้า ได้ สี่สิบห้า และ สามคูณ สี่ ได้ สิบสอง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ครูมุกตัดทอนได้แล้วคือเศษ สิบห้า ส่วน สี่ ค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะต้องทำให้ตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย นะคะ โดยการนำเศษ สิบห้า ส่วน สี่ นี้ไปคูณด้วยอะไรคะ ยี่สิบห้า นั่นเอง แล้วก็ต้องคูณ ยี่สิบห้า ทั้งเศษและส่วนด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สี่คูณยี่สิบห้า ได้ หนึ่งร้อย สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า คำตอบให้ที่ทำให้เป็นทศนิยมของเราจะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะเด็กๆ สองตำแหน่งนั่นเอง เพราะอะไร เพราะมันมีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย ค่ะ เราก็เขียนเลย สามร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นทศนิยม สองตำแหน่งก็ หนึ่ง แล้วก็ สอง นะคะ ตัวเลขหลังจุดทศนิยมมี สอง ตัว เสร็จเรียบร้อย ต่อไป สามจุดเจ็ดห้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับข้อที่หก แล้วข้อที่เจ็ดล่ะ มันอยู่ในรูปของจำนวนคละ เราจะทำอย่างไร อยู่ในรูปของจำนวนคละก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็ทำให้จำนวนคละนั้นเป็นเศษเกินซะนะคะ ให้มันอยู่ในรูปของเศษส่วน การทำจำนวนคละนี้ให้เป็นเศษเกินนะคะ ก็คือนำสี่คูณห้าค่ะ แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง ตัวส่วนเป็นสี่เหมือนเดิมค่ะ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ บวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดค่ะ ได้เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ จากนั้นเราก็จะทำให้สี่นี้เป็นสิบหรือร้อยหรือพันนะคะ โดยการคูณด้วย ยี่สิบห้า คูณด้วย ยี่สิบห้า อ่ะ สี่คูณยี่สิบห้าก็จะเป็น หนึ่งร้อย ยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบห้า ได้เป็น ห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ จากนั้นเราก็จะต้องทำให้อยู่ในรูปของทศนิยม เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ ห้าร้อยยี่สิบห้า ตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นทศนิยมนี้จะต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่งนั่นเอง อ่า ใส่ลงไป ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบ ห้าจุดสองห้า นั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนสงสัยหรือไม่เข้าใจนะคะ สามารถที่จะถามครูมุกเข้ามาได้นะคะ ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ